รถซิ่งรถกลับสีนะรถที่ไฟแนนซ์เขาไม่รับจัดวันนี้เอามาจัดโปรให้พี่น้องครับ นะขายคันละสองแสนสามแสนนะจะมีหลายคันมาไหนเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งต้องบอกกันว่ารถพวกนี้เป็นรถที่ธนาคารไม่รับจัดแล้ว นะเมื่อย้อนไปปีที่แล้วธนาคารยังรับจัดไฟแนนซ์อยู่ อย่างเช่นคันนี้ ธนาคารจัดไฟแนนซ์อยู่สามแสนกว่าพอมาปีนี้ธนาคารเลิกจัดรถกลับสี นะก็เลยทำให้รถพวกนี้ขาดทุนแทบทุกคันเลย พวกรถกลับสีจะขาดทุนแทบทุกคันเลยวันนี้ก็เลยจะมาจัดโปรนะเอาทุนคืนนะแล้วก็ขายยอมขายขาดทุนเพื่อเอาเงินมาหมุนซื้อรถคันใหม่เพราะว่ารถพวกนี้กระแสมันมาแป๊บเดียวเพราะว่าธนาคารเขาเลิกจัดมันก็เลยทำให้ลูกค้าไม่มีกำลังที่จะมาซื้อสดในราคาสามแสนกว่าบาท วันนี้ก็เลยจะมาลดราคาให้นะขายราคาขาดทุนแทบจะทุกคันเลย นะกระแสรถซิ่ง drop ไปธนาคารไม่รับก็เลยต้องทำให้เราขาดทุนทำให้เราต้องมาขายเงินสดวันนี้เดี๋ยวเริ่มทีละคัน สอง สี่ หก แปด สิบน่าจะมีเกือบเกือบยี่สิบคันอยู่ นะพี่น้องจะสนใจคันไหนมีงบ สองแสน สามแสน นะติดต่อเข้ามาไอ้เสียมจะขายให้อ่ะอย่างเช่นไททันคันนี้ ขายเงินสด สองแสนห้าหมื่น บาทแต่งเต็ม มีเครื่องเสียงมีห้องเครื่องซิ่งมีโบใหญ่ แม็กใหม่ยางใหม่ นะหน้าปาเจโร่ขาย สองแสนห้าหมื่น นะ All New หนึ่งจุดเก้า นะสีน้ำเงินเป็นตัว Z ปีสิบแปด สิบเก้า นะปีที่แล้ว ขายอยู่สี่แสนกว่า เมื่อนี้เหลือขายเงินสด สามแสนพ่อ สามแสนพ่อ เชฟ เชฟสี่ประตู นะตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ นะตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ แต่ว่ามันก็ต้องใส่เงินดาวสำหรับลูกค้าเครดิตดี เมื่อนี้รถคันนี้ไม่ได้เก็บสีอ่าไม่ได้เปลี่ยนสีมาเด้อ นะไม่ได้เปลี่ยนสีมาไอ้เสมขายให้สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท นะคันจัดไฟแนนซ์นี่บางร้านขายสามแสนห้าสามแสนเก้า นะไอ้เสมขายสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มา แอล ดี เอ ยีราฟแคะ คันรถคันนี้บกลับสีเป็นสีขาวเดิมหรือสีเทาเดิมรถคันนี้จะขายอยู่เกือบห้าแสน แต่คันนี้เปลี่ยนสีมาเป็นสีน้ำเงินเป็นสีน้ำเงินแก้วน้ำเงินแก้วม่วง นะไอ้เสมเหลือขายเพียงแค่สามแสน แปดหมื่นบาทมาเอาไป นะไททัน คันรถบกลับสีเป็นเกียร์ออโต้จะขายอยู่สี่แสนห้าแสนเมื่อนี้เอาไปขายสามแสนกว่าบาทตัดสดไปเลย เออนำมานำมา ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า นะ หนึ่งจุดเก้า แต่งซิ่งปีสิบเก้าขายอยู่สามแสนน้อยๆ นะตัดสด นะคอกเผาร้อยรีโว นะ ขายอยู่สามแสนกว่า นะคันโมเมนต์คันคันโมเมนต์กับสีขายอยู่เกือบห้าแสนมาเลยนี่ นะดีแม็ก แสนเก้า นะตัวเครื่องสองพันห้ารถกลับสีหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะพร้อมตู้พร้อมแม็ก นะกระทะบรรทุก ปาเกโล นะ ขายสามแสนบาท มาเอาไป นะกลับสีอันนี้ไม่ได้กลับสีแต่ว่าเป็นรถซิ่ง นะเครื่องสามพัน นะแต่งเต็มของเครื่องโล่ง เอาไปเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นบาท นะซาเทล นะซาเทลห้องเครื่องโล่ง นะแต่งเต็ม นะเมื่อก่อนในราคาแปดแสนเก้าแสน เมื่อนี้เอาไปเพียงแค่สี่แสนกว่าบาท นะวีโก้แต่งเต็ม ยีราฟแคะ นะตอนจัดไฟแนนซ์ขายอยู่สี่แสนกว่าเมื่อนี้ตัดสด เหลือสามแสนบาท นะดีแม็ก ตัวนี้สีเขียว นะสีเขียวจัดไฟแนนซ์ตอนจัดไฟแนนซ์ได้ขายเกือบห้าแสนตอนนี้เหลือขายสามแสนบาท นะตัวนี้กัน นะหนึ่งจุดเก้ายีราฟแค่ตอนจัดไฟแนนซ์ขายอยู่เกือบห้าแสนตอนนี้เหลือขายสามแสนบาท พี่น้องมีงบสองแสนกว่าบาท
ยาริส
ฮะ
ยาริส
มีมียาริสอีกแสนกว่าบาทเดี๋ยวยาริสอยู่ไหนเนาะ
อยู่ข้างหลัง
มีอยู่แสนเก้าเนาะ
เออ
พี่น้องพี่น้องมีงบแสนกว่าบาทสองแสนหรือว่าสามแสนอยากได้ตัวกระบะตัวใหม่ๆแต่ว่าบ่ติเรื่องรถกลับสีมาหาครับมาหาไอ้เสม ไอ้เสมย้อมขายให้แทบทุกคัน นะอายาริสกลับสี นะ คันรถบ่กลับสีนะจะขายอยู่สามเอ็ดสามสองวันนี้เนี่ย
ครับ
เมื่อนี้รถกลับสีจัดไฟแนนซ์บ่ได้ขายหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท โอเคประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับผู้ใดต้องการรถกลับสี แต่ว่ารถยังใช้งานได้ยังทำมาหากินได้บ่ได้ตินะมีมีงบมีกำลังจะซื้อเงินสด มาเบิ่ง คลิปไอเสมครับ มาเลือกเอา มูนี่ขายขาดทุนแทบทุกคัน เพราะว่าธนาคารเขาเลิกจัด ธนาคารเขาบ่จัด มันก็เลยเฮ็ดให้ไอเสมต้องระบายรถพวกกลับสีออก นะถามว่าขาดทุนก็ก็ต้องขายครับเพื่อจะเอาเงินมาหมุนซื้อรถตัวใหม่มาเขามาขายเนาะ
แม่นครับอ้าย
นะคันเขาบ่ขายมันก็จะขาดทุนไปนานนะก็นี่ แต่คันมือใดกระแสรถซิ่งกลับมา ธนาคารเขากลับมาจัดไฟแนนซ์อีก เจ้าบ่สามารถซื้อได้ในราคานี้ มันก็จะกลับมาขายสำราคาปกติสำหรับ รถที่บ่กลับสี นะพี่น้องเป็นที่ว่าเรียกว่าวิกฤตวิกฤตของรถซิ่งแต่เป็นโอกาสสำหรับใครที่กำลังซื้อรถซิ่งสำหรับใครที่ มีกำลังที่จะซื้อเงินสดรีบติดต่อเข้ามาแต่ใครจะขายรถกลับสีก็ต้องยอมรับนั้นได้ราคาถูกช่วงนี้
อืม
นะ
เก็บได้เก็บ
วิ วิกฤตของคนที่จะขายแต่เป็นโอกาสของคนที่จะซื้ออ่าฝากไว้ นะพวกนี้รถกลับสีไม่ได้แถมมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่ามันขาดทุนแทบทุกคันอยู่แล้วโอเคนะ
โอเคครับ
นะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปให้เป็นสะพานบุญนะให้ผู้ทุกข์ผู้ยากได้มาเห็นคลิปวิดีโอนี้มีเงินงบแสนสองแสนสามแสนอยากจะได้โตกระบะโตใหม่ๆเก๋งโตใหม่ๆซื้อเงินสดมาหาไอเสมครับไอเสมรถซิ่งจัดให้นะเป็นกำลังใจให้ไอเสมยังไงพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว
โคตรสุด โคตรสุดโคตรสุด